มาเอาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาถามโช้คเขาซะหน่อย
ไหนโช้คไหน
นี่อะโช้คเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปไหนแล้วยุดมานี่ก่อน
เดี๋ยวจะใส่มั่ง
ใส่เปล่า
ใส่สิ นี่มีเปล่า
นี่เดี๋ยวถามเนี่ยถ่ายนะเนี่ย เดี๋ยวถามมาก่อน นี่สี่อันสี่อัน
สี่อันเลยเหรอ
เข้าบ่อ
โอ้ยมันต้องยกดาว
เรายกเนี่ยเรายกเนี่ยแกยกเลยเนี่ย
ผมว่าจะไปใส่บ้างอยู่
เดี๋ยวไปใส่ให้ฟรีใส่ที่บ้านนะ
เอาแต่ผม ไปเกาะลมแล้วดิ
เฮ้ยนิ่มเลยเข้าบ่อไม่มีโยน เอาโอเคพ่อ
โอ้ยไอ้น้าบอกว่านี่มันเขย่าเลยอะ
เดี๋ยวเจ้าเวอร์ถามนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว ตอนที่เรายังไม่ใส่น่ะ มันเป็นแบบไหน
มันกระแทกครับพี่
มันกระแทกเลยเหรอ
มันก็
แล้ว
ตกหลุมมันก็โยนอะมันจะโยนมันปัด
หัวฟัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอใส่โช้คอัพของเราไปเป็นไง
มันก็หนึบดีครับว่าลงหลุมมันแตกต่างเลยแตกต่างเยอะ
แตกต่าง
ครับ
คนละเรื่องเลยวะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาเราวิ่งเข้าบงเข้าบ่อไปไงนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่ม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 ว่ามันไม่โยนอ่ะปกติมันจะปุ๊บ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 อันนี้มันก็นิ้วนิ้วนิ้ว
แล้ววิ่งบนถนนปูนบ้านเราล่ะ
ก็นิ่ม
นิ่มใช่ไหมแต่ใช้ได้ดีกว่า
ใช่ใช่
ดีกว่าที่ของติดรถที่เรา อันเดิม
ใช่ใช่ครับมันหนึบกว่ามันหนึบกว่า
นึกว่าถูกใจเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
คนละเรื่องเลยที่เราเคยใช้
ใช่ใช่
เคยคิดว่าโช้คอัพจะมีผล
มีครับเคยคิดอยู่ว่ามันเวลาเราตกหลุมมันกระแทกเนาะแทกหลังหลังก็เด้งเลย
กระแทกหลังแล้วเวลาเรามันตกคอสะพานใช่ไหมที่ว่าอาการเราเลยมันจะสับ
ใช่ใช่ใช่มันจะจำมันใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม แต่ตอนนี้ถูกใจเลยใช้ได้ดี
ครับใช่ใช่
โอเคโอเคอ่ะโอเคถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรเบอร์นี้นะ
ครับ ครับ
แต่เอาให้ถูกใจเราอ่ะถ้างั้นอยากจะได้นิ่มกว่านี้ผมก็ทำให้ได้
ครับ
อยากจะได้ขนาดไหนอ่ะเพราะเราปรับเซตน้ำมันเองโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ